ค่ะก็สำหรับเธอคนนี้นะคะเป็นทางด้านของพรรคฝ่ายค้านของรัฐบาลเยอรมนีนั่นเองนะคะออกมาเรียกร้องค่ะว่าให้รัฐบาลของเยอรมันนะคะโอลาฟ โชฟนะคะเปลี่ยนนโยบายค่ะในการที่จะสนับสนุนพี่กี้ต่อไปนะคะก็ด้วยเหตุนี้แหละค่ะทำให้การประชุมที่เยอรมันที่จะเป็นกลุ่มของเพื่อนยุโรปนะคะที่มารวมตัวกัน กล่อยนะคะงานนี้เพราะว่าทางด้านของลูกพี่ใหญ่อย่างโจไบเดนก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าต้องไปดูทางด้านของผู้ประสบภัยเหยื่อเฮอริเคนก่อนนะคะก็ในละค่ะเธอออกมาเรียกร้องนะคะว่าให้โอลาฟ ชอปเนี่ยหยุดนะคะในการที่จะอุ้มพี่กี้ต่อไปนะคะงานนี้พี่กี้เองก็เลยได้แต่กอดนะคะได้รับแต่กอดนะคะจากเพื่อนๆค่ะแต่ว่าไม่ได้เงินในการสนับสนุนแต่อย่างใดนะคะก็ไปหลายที่เลยค่ะไปประชุมใหญ่ที่เยอรมันนะคะไปอังกฤษไปอิตาลีค่ะแล้วก็พบทางด้านของผู้นำเลขานาโต้คนใหม่ด้วยนะคะรวมทั้งทางด้านของสหรัฐนะคะไบเดนให้ค่ะให้นะคะเป็นหัวหน้าห้องอนุให้งบค่ะเซ็นงบให้นะคะแต่ว่าประธานสภาที่เป็นรีพับลิกันเนี่ยไม่โหวตผ่านให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับไม่มีอะไรในกอไผ่เนี่ยแหละค่ะ